D-Max Cab ราคาเบาราคาประหยัดนะคะ ใครที่กำลังมองหารถที่ save งบในช่วงนี้วันนี้ต้องมาหาเนเน่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อย100โลนะคะ วันนี้เนเน่อยู่กับ Isuzu D-Max รถปี 2006 นะคะ คันนี้ราคาเบาราคาประหยัดแน่นอนและได้สีที่โดนใจถูกใจด้วย ให้ดูตั้งแต่ด้านหน้าจากที่รักจ๋าคันนี้นะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีบรอนซ์เทานะคะ ตามไฟตรงนี้น้องเหลืองเพราะน้องว่าใช้งานมานะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเนเน่ดูแลให้ รับรองว่าได้ไปเนี่ยใส่ปิ๊งเลยนะคะ ดูแลทำความสะอาดให้อย่างดีนะลูกค้า มาดูที่ด้านข้างกันดีกว่าค่ะคันนี้นะล้อนะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยแอบแต่งมาใครอยากได้ล้อเดิมบอกได้ หรือว่าอยากได้ล้อใหม่บอกได้นะคะ เดี๋ยวเนเน่จัดการให้ ส่วนยางเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่หมดทั้ง 4 เส้นนะคะ มาดูที่ด้านข้างเพิ่มเติมกันค่ะ ตัวนี้เป็นตัว SLX นะลูกค้ากระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้อยู่ที่ด้านข้าง และใครที่จองรถกับเนเน่ย้ำกันให้บ่อยให้เสมอเลย ไม่ได้แค่ยางใหม่ค่ะ คันนี้นะคะ ได้ฟิล์มใหม่ด้วยเลยรอบคัน คันนี้น้องมีคิ้วมาให้แล้วนะคะหล่อๆแบบนี้เลย คันนี้เป็นตัว cab นะ แต่ไม่ใช่ตัว cab เปิดได้เนาะ เพราะน้องเป็นรถปี 2006 แล้วนะคะ ให้ดูที่ด้านในคันนี้เดี๋ยวสปาเบาะสปาภายในให้ทั้งหมดนะคะ เก็บรายละเอียดให้ทั้งหมดนะ คันนี้น้องเพิ่งเข้ามาเพิ่งลงเทรลเลอร์มาวันนี้เลยลิ้นพันกันนิดนึง น้องเพิ่งลงเทรลเลอร์มาวันนี้เลยนะคะ ให้ดูสีความสวยความงามของเขานะ อ่ะ เดี๋ยวเน่ให้ดูที่ด้านหลังด้วยนะคะ นี่คันนี้มาสวยๆเลย เดี๋ยวจะเปิดแม็กไลเนอร์ให้ดูนะคะ ตอกย้ำความสวยงามกันสักนิดนึงนี่ไง บอกแล้วว่าเดี๋ยวล้างทำความสะอาดนะคะรถแน่นอนคันนี้ด้านข้างนะคะ รอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่นะคะ รอยอาร์คยังอยู่ แต่ถ้าถามถึงรอยมาร์กเนี่ยน่าจะไม่มีแล้ว เพราะว่าด้านหลังเนี่ยใช้งานบ่อยไม่ได้เหมือนที่ห้องเครื่องเนาะอ่ะ ที่ให้ดูไม่ใช่อะไรลูกค้าจะได้มั่นใจว่ารถที่ร้านนะคะ มาสภาพสวยๆแบบนี้ และไม่มีการชนหนักไม่มีการน้ำท่วมไม่มีการทำสีมาแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของคนขับกันบ้างดีกว่านะจ๊ะ จะได้ให้ดูพวงมาลัยแล้วก็กระปุกเกียร์กันแบบใกล้ๆนะคะคันนี้ได้เป็นพวงมาลัย power มานะ เกียร์เป็นเกียร์กระปุกนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ นี่นะนั่งง่ายๆนั่งนิ่มๆนุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เลยขึ้นมานี่เลยจะให้ดูรอยอาร์คจากโรงงานค่ะลูกค้า เหมือนเดิมค่ะดูเพื่ออะไรดูเพื่อเช็คว่ารถคันนี้นะคะ ไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมมาลูกค้าจะได้มั่นใจในการซื้อรถกับเนเน่นะคะ เอาออกไปใช้งานกันได้แบบชิลๆเลย บางคนกลัวแบบโอ้โหเป็นรถเก่าแล้วแบบทำสีเก็บงานมาหรือเปล่าคันนี้มั่นใจได้เลยว่าไม่มีมาแน่นอนนะคะ ไม่มีมาแน่นอน เดี๋ยวเนเน่นะคะ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้ลูกค้านะคะ ได้ดูภายในรถสักนิดนึงเนาะ นี่จ้า คันนี้นะคะสตาร์ทเครื่องไว้ให้เลยนะ ให้ฟังเสียงกันเลย ว่ารถปี 2006 เนี่ยเครื่องมันดังหรือเปล่านะคะ นี่นะให้ดูภายในเลยนะคะ คันนี้ห้องเครื่องแห้งสนิทไม่ไหลไม่เยิ้มนะคะ เนเน่เปิดตัวฝาครอบออกให้นะ ให้เห็นถึงรายละเอียดของเครื่องรถนะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเนเน่ล้างทำความสะอาดให้เก็บงานให้นะคะอ่ะขออนุญาตปิดนะจ๊ะ นี่เลยคันนี้เคาะราคามาให้แล้วนะคะถึงน้องจะเพิ่งเข้าวันนี้แต่ราคามาแล้วเรียบร้อยค่ะคันนี้ราคาอยู่ที่ 259,000 บาท ใช่เหรอใช่หลายๆคนฟังราคาเฮ้ย ราคาแค่200,000หรอจริงเหรอเน่จริงๆเพราะฉะนั้นอยากได้ราคาเบารีบมาจับมาจองนะคะช่องทางการติดต่อเน่ๆขึ้นให้ที่ด้านล่างไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรเป็นไลน์นะคะหรือใครที่สะดวกมาหน้าร้านนะมาลองรถมาขับรถนะคะมาหาเน่ๆได้เลยแจ้งว่ามาหาเน่ๆอายุน้อย100โลคันนี้จองแค่500 บาทวันรับรถรับทองรับน้ำมันไปด้วยเต็มถังสำหรับวันนี้เน่ๆต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะเมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้นึกถึงเน่ๆนะคะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เน่ๆค่ะสวัสดีค่ะ
ทำไมต้องเลือกซื้อรถมือสองกับบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์ เพราะเรามีรถให้เลือกกว่า 300 คันเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรี และส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านทั่วไทย เรามีศูนย์ซ่อมมาตรฐานครบวงจรพร้อมช่างผู้เชี่ยวชาญ รถทุกคันทดลองขับฟรี เปิดให้บริการมากกว่า 40 ปี รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย